ฮัลโหลสวัสดีครับผมไว้ อะไรวะเฮ้ย ไอตรงนี้ผมอุตส่าห์วิ่งมาจากโบสถ์อ่ะ เนี่ยฮะวิ่งมาจากโบสถ์ตรงเนี้ย วิ่งหลบมากูยังเจอมึงอีกเหรอ โอ้ไม่เออเอาวะ ตีนแตกแล้ว stealth แตก ยังไม่ทัน stealth ด้วยซ้ำเลย ไก่ตื่นแล้วจ้าวิ่งก่อน อันนี้เนี่ยนะครับผมก็วิ่งมาจากโบสถ์นะครับจุดๆเก่าเนี่ยไปหนึ่งไอตัวใหญ่ยังไม่รู้ตัวเออมันยังไม่เป็นไรถือว่าดีอยู่เพราะถ้าตัวใหญ่รู้ตัวนี่ชิปออยแน่นอนเอ้ย พื้นที่ตรงนี้มันมีอาวุธอยู่หนึ่ง ด้วยนะมันมีเขียนบอกอยู่ หาก่อนหาก่อนหาอาวุธซึ่งเนี่ยผมฟาร์มไปบ้างแล้วนะไอเนี่ยกล่องก็ฟาร์มไปแล้วแต่ว่า เมื่อตะกี้เนี่ยมันยังเขียนว่าศูนย์ทับหนึ่งเลยแสดงว่าเรายังไม่เจออาวุธอะดิ ไอกล่องนี้ก็ยังไม่ได้ค้นแฮะโอเค loot all ไปเลย อันนี้ที่เก็บเสียง โอเค แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เพลงมึงระทึกจังเลยเว้ยเฮ้ย ใจเย็นมันยังไม่เจอกู โอเคเพลงเงียบเลยครับ เพลงเงียบแล้วก็แสดงว่ามันเลิกค้นหาแล้วมันเลิกสนใจผมแล้วดี พี่ขอหาปืนก่อนได้ไหมอาวุธเนี่ย มันมีเขียนบอกอยู่ครับศูนย์อ่าทับหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่ามันต้องมีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นอาวุธอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ที่ดวงครับว่าถ้าเกิดเจอของดีๆก็ดีไปเจอของกากก็ชิบหายไปเอ้ยแต่ว่าผมว่าผมค้นละเอียดแล้วนะ ค้นละเอียดแล้วเอ้ยแป๊บนึงมีด้านบนนี่ว่าตรงนี้ อาจจะปีนได้ ปีนได้ นี่ไงอาวุธ Barrett โอ้ยเอากูลวกอีกเชี่ยโอ้โห Barrett มึงเอบนหลังคาใครจะตรัสรู้ไหมเนี่ย อือหือแต่ว่าเจอขึ้นสนิมก็เหอะ Barrett ขึ้นสนิมครับ อืม อะไร เอามาดูหน่อยสิ Barrett ความแรงนี่โอ้โหทะลุกรอบ ส่วนปืนสไนที่เราใช้อยู่ปกตินี่ก็แรงกว่านิดหน่อย แต่เหมือนไอ้ปืนนี่จะดีกว่านะ แต่ว่าไอ้ Barrett เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถใส่ลูกกระสุนเจาะเกราะได้ นะครับ ถึงมันจะแรงกว่านิดๆหน่อยๆก็เหอะแต่ว่ามันจะเป็นขอบเทาไงแต่ว่าถ้าเป็นขอบฟ้านี่หรือว่าขอบม่วงขอบทองเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นปืนที่โฮซาราเซียนะครับ แต่ว่าใช้ปืนนี้ดีกว่า <laughs> ใช้ Barrett ดีกว่าพอดีพี่วอนไม่ไหวแล้วเซียนอยากใช้ Barrett มากครับ เออว่าแต่มีกระสุนไหมวะ เออใช่ลืมไปเลยฮะแป๊บนึงดูก่อน กระสุนเรามีจุดห้าศูนย์อยู่นะครับอ่า Full Metal Jacket Ammo กระสุนนาโต้ด้วยนะครับอืมเจาะเกราะซะด้วยแป๊บนึงนะ แล้วก็เอ่อถอด mod เอามาใส่ด้วยครับผม ถอด mod ถอด mod ที่เก็บเสียงใส่ไม่ได้ใส่ได้กับบาเลย <laughs> นี่มัน Barrett เปรี้ยงใส่ที่เก็บเสียงมันช่วยไหมเนี่ยหกคูณสิบสองครับมา โอเค นี่กล้องแตกหน่อย มีห้านัด ชิบหายแล้ว ห้านัดแหละ ให้กูออกไปทำไมเนี่ยห้านัด ผมว่าปืนสไนก่อน <laughs> ผมใช้ปืนสไนธรรมดาก่อนดีกว่าเนี่ย คือห้านัดอะครับ เอาไปทำไม เอาไปเก็บก่อน เอาสไนธรรมดาก่อนดีกว่า นี่นี่แอสล็อต ช่องสองโอเค เสร็จ อ่าแล้วก็จากเมื่อ part ที่แล้วนะครับ ผมอ่านในคอมเมนต์นะครับเห็นมีคนบอกว่า เอ่อไอเกมเกมนี้เนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนจุด drop ปืนแล้วนะ ก็คือปืน เอ เค ทองเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้จากตรงนี้แล้วแหละนะครับตัวมันจะได้จากการทำ quest แล้ว ซึ่งผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่าในช่วงที่ว่าผมเล่นมานานแล้วเนี่ยนะครับ ผมเล่นมาเป็นปีเลยครับ แล้วก็ตอนนี้นี่ก็อัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เยอะมาก แบบเป็น quest บ้างล่ะ แบบ mission หรือว่าบอสบ้างล่ะ หรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมผมผมเชื่อนะ ผมเชื่อครับ เออเพราะว่ากูเป็นคนเชื่อคนง่ายด้วย นั่นแหละ เพราะงั้นเราจะไม่เล่นตามสูตรเดิมที่เราแบบว่ามีความรู้จาก patch เก่าเนี่ย ผมตัดทิ้งไปเลยละกัน ว่าปืนไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีแวะไปดูบ้างอะนะ ถ้าเกิดผ่านระหว่างทางนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เจาะจงไปที่จุดๆนั้น เพื่อไปหาปืนที่ว่าผมเคยเล่นเมื่อ patch เก่ามาก่อนแล้วนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นความรู้เก่าไปแล้วอะครับ มันต้อง มันต้องนี่แหละ อันใหม่เลยครับ อันใหม่เลยคือประมาณว่า คุณไม่สามารถรู้ได้ว่าปืนมัน drop อยู่ตรงไหน แล้วก็เห็นเขาบอกว่าไอ้เกาะตรงนี้เนี่ยจะมีปืนดีๆเยอะอยู่ด้วยนะครับไอ้เกาะตรงนี้เนี่ย แต่ว่าเราต้องทำ quest ครับผม ซึ่งจะเป็น quest เดินทางด้วยเรือเพื่อข้ามเกาะนะ เป็นการข้ามฝั่ง quest อันไหน อันนี้ก็เอ่อจำชื่อไม่ได้เลย <laughs> เห็นมีคนบอกว่าลองทำ quest นี้ดูสิ มันสามารถไอ้นั่นได้ สามารถข้ามฝั่งได้แล้วก็ฝั่งเนี่ย มันจะมีปืนดีๆเยอะมาก ซึ่ง ช่างมันละกันนะครับ ช่างมันช่างมัน เราจะเล่นตามตามแนวแบบ sandbox ละกันเขาเรียกว่าเล่นเรื่อยๆนะครับ อิสระเสรี ชีวิตของเราใช้ซะ ใช้ซะแหละ กูเกลียดไอ้หุ่นที่มันอยู่ใกล้ๆรถมากเลย เออ ลืมบอก จะยิงหุ่นดูให้ดีๆว่าคุณอยู่ใกล้รถหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยู่ใกล้รถดิเด้งเป็นปลิงแน่นอนโอ้ย อะไรอ่ะ เสียงมันไม่ใช่ปืนหุ่นยนต์ยังไงอย่างนั้น เหมือนแม่งคนยิงกูอะ เฮ้ยหุ่นยนต์ตัวอะไรอะมันยิงปืนอะไรอะมันเปรี้ยงเหมือนกับมันเหมือนกับยิง snipe อะ ไหนวะเมื่อกี้แถวๆนี้แหละ ฉันรู้ฉันเห็นนะ ไอหมา ไอหมาสังกะบวย ไอหมาเศษเหล็ก ไอหมาเศษเหล็กนี่แน่เออ เฮ้ยพอมันอยู่ใกล้ๆรถแล้วก็พอเรายิงมันแล้วมันระเบิดเนี่ย แล้วมันก็ระเบิดทั้งแถบเลยครับ ชิบหายกันเลยทีเดียว ไอ้นี่เอาแต่กระสุน เออส่วนกาวเนี่ยไม่เอาแล้ว ดมจนมึนหมดแล้ว อุ้ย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 ไอ้นี่ยังไม่ตายยังไม่ตายเออ เล็งซอยถังอย่างเดียวก็พอ ส่วนหุ่นตัวใหญ่ไปเนอะเออเพราะว่ามันระเบิดดังมาก เดี๋ยวหุ่นตัวใหญ่มาแจมด้วยเละเป็นขี้ รูทเอ้ย อะไรกันเสียยาอะดรีนาลีนฟรีเลยหลอดหนึ่ง แถมผมรู้สึกว่ายามันเริ่มจะหายากขึ้นด้วยนะ อะดรีนาลีนเนี่ยเพราะงั้นต้อง safe safe แบบเล่นแบบ safe safe ประมาณว่าอย่าบูมากถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็หนีมาเลยดีกว่าอะไรแบบเนี้ย นะถ้าเกิดเราบูเลยนี่รับรองว่าได้ไปเกิดใหม่ไกลแน่นอน เพราะงั้นเราต้อง safe safe แบบวิถี safe เอ้ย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  พอเพลงเงียบก็นึกว่ามันหมดแล้วยังมีมาอีก ใจเย็นพี่น้อง เอาละครับไปไปต่อเลยคราวนี้เราจะปั่นจักรยานไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วแหละ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีบ้านเรือนนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามีปืนดีหรือเปล่านะแต่ว่าไปแวะซะหน่อยครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราใช้หลักการเก่านะครับจาก patch เก่าเราไม่ค่อยจะได้มากสักเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนจุด drop ปืนแล้วครับเพราะงั้น เราก็ต้องเล่นใหม่โดยที่อิงความรู้เก่าไม่ได้นะครับ ไปครับปั่นจักรยานโง่ๆนี่ไปอีกก็ได้ ว่าแต่เรียกมา หนึ่งคัน ระหว่างปั่นคงไม่เจอไอ้พวกหุ่นตัวใหญ่อีกใช่ไหมเนี่ยพี่ขอเถอะให้พี่เดินทางสะดวกเถอะไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้ายันร้อยเนี่ย มันเยอะซะเหลือเกินไอ้พวกหุ่นยนต์ ไปครับฝั่งนู้นแหละที่ว่าผม mark เอาไว้ แต่ว่า Barrett นี่ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่ว่าจะ drop จุดเดิมนะขอบม่วงครับยัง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 ครับยังมีความหวัง <laughs> แถวๆนี้แถวๆนี้แหละ ผมว่ามันมีความเป็นไปได้ครับ อืมแต่ว่าเราจะไม่ไปพรวดเดียวถึงจุด Barrett เลยละกันนะเราจะค่อยๆไปครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปพรวดเดียวเนี่ยเราอาจจะตายระหว่างทางก็ได้ครับแล้วก็ไปเกิดไกลอีกนะครับเพราะว่าเราต้องหา safe zone หาปืนดีๆในระหว่างทางด้วยนะครับแต่ว่าจุดเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือจุดเอา Barrett ก็คือตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าเราจะไม่แบบว่าข้ามจุดๆอื่นไปนะเราจะค่อยๆไปครับนี่แหละเป้าหมายของผม เพราะฉะนั้นใครบอกรีบไปเอาพี่ไม่กูเอากูตายไปทีเดียวไม่ได้ <laughs> นะครับ เฮ้ยฝั่งนู้นมีโรงนาด้วยแต่ว่าเหมือนจะแวะแล้วมั้งอ๋อเคยแวะแล้วโรงนาไฟไหม้ บอกเลยว่าโดนลมควันกลายเป็นหมกไก่เลยโอ้โห ดักสะพานอีกแล้ว ไอ้นี่ถ้าเกิดหุ่นตัวเล็กได้แต่ว่าถ้าหุ่นตัวใหญ่ <laughs> ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ โอ้ โอ้เสียงตึงตึงตึงนี่มัน โอ้เชดแล้ว เชดโดคูอารามัช เราจะไปรอดไหม ถ้าไม่รอดสงสัยต้องทิ้งจักรยานแล้วก็ stealth ใช้หลักการ stealth แต่บอกเลย stealth ทีไรกู stealth แตกทุกทีเอ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวกัน อุ๊ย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 หุ่นยนต์ตัวเล็กเอ้ยเห็นกูแล้ว <laughs> ด้านหน้าด้วย โอ้กูวิ่งแล้วจักรยานปั่นขึ้นเนินชิบหายแล้ว ว้าว อุ้ยด้านหน้าดักด้วย อุ้ย เออ ปั๊มชุกต่อปั๊มเสร็จกูวิ่งต่อ เออ โอ้ยกำลังโดบยาอยู่พอดี ใจเย็นไว้ เออ ยังมียาอยู่อีกหนึ่งหลอด สุดท้ายแล้ว หลอดสุดท้ายของกูแล้วหลอดสุดท้ายเอื้ออาทรเฮ้ยตรงนั้นมีซากรถมีซากรถ แถมรถแยกมาเดียวๆด้วยน่าสนใจน่าสนใจมากมันไม่ขึ้นบอกในแมปด้วยแสดงว่าอาจจะเป็นอะไรดีๆซ่อนอยู่ก็ได้แต่มันใช้เวลาไหมเนี่ย หุ่นยนต์ เอ้ยมึงยังตามมาอีก อีดอกชิบหายแล้ว ใจเย็น โอ้ยทำไมจุดเริ่มต้นมึงยากขึ้นอย่างเงี้ยปกติมันเล่นง่ายกว่านี้นะ โอ้ย วิก่อนซากรถซากรถยังงกเขิง ยิงไม่โดน อุ้ยซากรถน่าสนใจอ่ะ มีอะไรดีๆ drop ไหม อุ้ยมีถังระเบิดอย่ายิงถังอย่ายิงถังกูตายแน่สี่ถังทีเดียว อือหือรูทออรูทออ โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โดบก่อนโดบก่อนโอ้ย ตรงนี้มีซากหุ่นเยอะเลยแล้วก็มีซากเรือด้วย รูทออรูทออ ตรงนี้มีอะไรไหมมีปืนพกเฮ้ย ปืนพกกระบอกใหม่ครับ แต่ว่าคือสนิมน่าจะขอบเทามั้ง โอ้ย เออ จมน้ำ โอ้ย stealth stealth เงียบเงียบ ปืนพกลองดูที่ขอบใหม่ แรงกว่า อืมกากกว่านิดหน่อยแต่ว่าผมชอบรูปร่างเนี่ยรูปทรงนะครับมันคล้ายกับปืนกล็อกอะแต่ว่าน่าจะกล็อกอะไรมันเขียนว่า crack crack <laughs> อ๋อไม่ใช่ คือรูปทรงคล้ายๆกล็อกนะผมชอบรูปทรงมันมาก เอาเป็นว่าเราจะลองใช้ดูก่อนละกันนะเพราะว่าไอ้ปืนนี้รู้สึกว่ามันบรรจุกระสุนได้สิบสามนัดนะถ้าผมจะไม่ผิด มันบรรจุได้เยอะกว่าไอ้ปืนกระบอกเนี่ยคือไอ้ปืนนี้มันบรรจุได้แปดนัดไงยิงแล้วโคตรขัดใจครับขัดใจแม่มากเลยประมาณไม่หนำใจครับยิงแบบ ไม่หนำใจ ใส่ที่เก็บเสียงด้วยโอ้ย stealth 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 มา stealth มา จะรอดล่ะ มีกี่นัดเนี่ย อุ้ยมีสิบเจ็ดนัดสิบเจ็ด สิบเจ็ดทับสิบเจ็ด ปืนก๊อกก็ปืนก๊อกสิบเจ็ด มึงจะเป็นเลขอะไรกับสิบเจ็ดนักหนาเนี่ย อ๋อ stealth พี่มึงเถอะโอ้ยยิงมันรู้ตัวแล้ว มันขึ้นหลอดเรือมาเมื่อกี้ stealth จริงดิ ทำไมมันเสียงดังอยู่เลยเนี่ยยี่สิบสามนัดนี่แน่ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ เอาไว้เดี๋ยวใช้ปืนนี้เอาไว้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเปลี่ยนเป็นปืนอื่นแล้วกันเดี๋ยวขอไปค้นซากรถใหม่อีกทีละกันครับมันน่าจะมีอะไรดีๆนะ เพราะว่าผม loot มาแต่ flare ไงรีบ loot รีบ loot รีบ loot แล้วก็รีบไป อาจจะมีอะไรดีๆอีกก็ได้ แวะดูสักหน่อยสักแป๊บ ว้าย กูไม่ดูแล้วก็ได้ กูไปก็ได้ มึงหวงของขนาดนั้นมึงเอาไปเลยของในรถกูไม่เอาแล้วก็ได้ Escape Combat Escape แหละครับมันจ้องกูอยู่เนี่ย แค่มันยังไม่เห็น โอ้ยไปดีกว่าไม่เอาก็ได้สักรถมึงเอาไปเลยไอหุ่นสังกะบวย แล้วแบบไอหุ่นใหญ่มันมาดักเนี่ยมันยังดักอีกแต่ว่าอันนี้เราน่าย่องได้นะเราจะไปเอ่อแถวๆนี้แหละถ้าผมจะไม่ผิดตรงนี้หรือว่าตรงนี้สักสักจุดหนึ่งเนี่ยนะมันจะเป็น safe zone นะเป็น ที่จอดเอ่อเครื่องบินเจ็ตนะครับเออถ้าผมจะไม่ผิดนะ ข้ามฝั่งมาผมจำได้ว่ามันจะมีที่จอดเครื่องบินเจ็ตแล้วก็เป็นบังเกอร์อยู่ด้วยเล็กๆอะนะก็เอาไว้ใช้สำหรับ save ได้ซึ่งเป้าหมายเราตอนนี้ก็คือไปให้ถึงจุดจุดนั้นก่อนนะแล้วที่เหลือค่อยว่ากันเพราะตอนนี้กูอะดรีนาลีนเกลี้ยงแล้ว กูจะตายแล้ว ถ้าเกิดล้มอีกนี่ก็นอนเลยครับคราวนี้ไปเกิดโบสถ์เลย ไกลเลยคราวนี้ นี่เนี่ยโดบยาก่อน เราจะไปแบบเงียบๆ stealth นะครับซึ่งบอกแล้วว่าการ stealth ไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่า เราจะพยายามนะครับ อ๋อ เหมือนจะผ่านมาได้หุ่นตัวใหญ่เนี่ย มันอยู่ตรงนั้นไงหรือเปล่าวะ อ๋อมันเดินไปด้านหน้าแล้วว้าววิ่งได้เลย เอออย่างนี้แหละ แป๊บนึงนะในระหว่างทางมันมีแวะสถานที่อื่นๆไหม เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ มันเหมือนเป็นบ้านสามหลังไงครับ น่าสนใจอีกแล้วนะครับ เออผมตื่นเต้นเหลือเกินที่ว่าจะเจอจุดที่ว่ามันหาออกมาจากจุดบ้านเรือนเนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสจะเจอของดีครับ เพราะงั้นเออผมต้องไปดู ไม่ดูไม่ได้ถ้าไม่ดูมันไม่ใช่สายฟาร์มครับ เรามันสายฟาร์มที่แท้ true คือเจออะไรที่มันน่าแปลกๆน่าพิศวงอะไรอย่างนี้เราจะแวะ แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยจำได้ว่า patch ใหม่หรือว่า patch เก่าเนี่ยผมก็ไม่เคยไปด้วยนะ patch เก่าผมก็ไม่เคยไปครับ อืม lookout point อู้ no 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 มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้เกือบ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  วิ่งเพลินวิ่งเพลิน วิ่งเพลินเลย ไม่เนาะ ไม่เนาะ ยังก่อนยังก่อนโอ้หมาอ๋อหมาเฉยๆได้ได้อยู่ โอเคหมาครับแต่ว่าไม่เห็นจะดีกว่า เพราะงั้นย่องย่องย่อง เฮ้ยมันเฝ้าอะไรไว้อ่ะโอ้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 ด้านหลังเกือบยังก่อนยังก่อน ต้องขึ้นไปจุดสูงๆนะครับแล้วก็ใช้สไนซองว่าอุ๊ยอะไรอ่ะ พื้นที่อะไรอ่ะแล้วนั่นอะไรอ่ะหุ่นหรือเปล่าสไนครับสไน ชักสไนออกมาครับ อ๋อน่าจะเป็นเศษก้อนหินเฉยๆ โอเคเดี๋ยวไปเช็คดูก่อนนะครับตรงนี้เนี่ย มันเป็นจุดลึกลับไงโอ้ยมันมีเหมือนหุ่นค้นเจอแล้วด้วย เป็นไปได้ว่าจะเป็นแมงกุจี ไหนวะ เพราะว่ามันไม่เห็นหุ่นตัวใหญ่อะหรือว่าอยู่ด้านล่าง อ๋อหมา เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีของเยอะด้วย ไม่มันเหมือนจะรู้ตัวเยอะจังวะเนี่ย อ๋อนู่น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  นี่แน่อัลเลอร์ส อัลเลอร์แต่ว่าไม่รู้ตัวว่าใครยิงนี่แน่ เก็บสอง คิดจะ stealth ก็ทำได้นี่ว่า แค่ผลีผลามมากไปหน่อยแค่นั้นเอง <laughs> โอเค loot อออันนี้เศษผ้าด้วย อย่างเงี้ยชอบแต่ว่าอยากเจออะดรีนาลีนมากกว่า อะดรีนาลีนเนี่ย มันช่วยผมได้เยอะกว่า <laughs> ส่วนผ้า bandage อ่ะมันก็แค่ถูไถอะดรีนาลีนเหลือกี่หลอดวะเนี่ย ไม่มีหลอดเหลืองเลยนี่ไงเกลี้ยงแล้ว แสดงว่าถ้าเราล้มอีกทีเนี่ยก็ไปเกิดตรงนู่นเลยครับ ตรงนี้ ซึ่ง แม่งไกลมาก บอกเลยว่าถ้าเกิดวิ่งเนี่ยไกล ไกลครับไกลไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมีเยอะไหมฝั่งนู้นก็มีอีกครับฝั่งนู้น อ่า มีของให้ลุ้นมีลุ้นว่าจะเจอปืนดีๆ ไอ้พื้นที่ลึกลับลึกลับเนี่ย น่าสนใจมาก ตรงนี้มีอะไรไหมมีวิทยุฟังเพลงชิวจังเลยเว้ย อันนี้เศษผ้าไม่เอาครับ เศษผ้านี่ผมรู้แล้วนะมันไม่ใช่เอาไป craft ผ้า bandage นะมันใช้ up พวกชุดนะครับเพิ่มค่า status หรือว่าอะไรแบบเนี้ย นะซึ่งสำหรับผมนี่บอกเลยว่าไม่จำเป็นหรอก ผมนี่มันสายวิ่งตีนแตกอยู่แล้วครับ โอ้ loot โอเค ซากหุ่นเยอะ แล้วก็ต้องดูดีๆด้วยอาจจะมีปืนตั้งอยู่ก็ได้เพราะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันใช่ว่าจะมีปืนแค่อยู่ในกล่องนะมันจะมีปืนตั้งอยู่ด้วย เราต้องเช็คให้ละเอียด ละเอียดยิบยิบยิบไอ้ปืนนี้เนี่ยถึงมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นกระสุนเจาะเกราะของปืนพกได้นะครับไอ้ปืนนี้เนี่ย เพราะงั้นมันก็ดีเยี่ยมเหมือนกัน สวัสดีครับ ตรงนี้นี่มันเหมือนกับอ๋อคนยุคหินมาทำบ้านอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้มี <laughs> นี่มัน Easter egg วิลสันนี่ว่ะแต่อันนี้มันเป็นลูกบอล น่าจะสำหรับหลบลี้ภัยพวกหุ่นยนต์มาแล้วมั้งเนี่ย คนที่รอดนะครับแต่ว่าเอ้ยแป๊บนึง มีหม้อย่างไฟสดๆอยู่ด้วยเนี่ย เหมือนแบบว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานอ่ะ แล้วก็เอ้ยปืนอ้าว พกสภาพดีอยู่น่าจะเป็นขอบเขียวนะตัวเก็บไว้ก่อนอาจจะเป็นขอบม่วงขอบฟ้าก็ได้ ขอบเขียว จริงด้วย นึกแล้ว เก็บไว้ให้ไอ้กล้องแล้วกันเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้เฮ้ยกระเป๋า ผ้า bandage หนึ่งผืนโอ้โห ปืนละครับปืนปืนไม่ใช่ปืนพกนะปืนอื่นนะปืนดีๆใหญ่ๆครับ ใหญ่ๆเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงซากเรือ ตรงนี้แหละเอ้ยผ้า bandage ปืนแล้วปืนปืน นี่เนี่ยกูยิงลูกบอลโอ้โหลูกบอลกันกระสุนด้วยนะ มันไม่แฟบลงไปเลยอะ ไม่เจอปืนตกลงเจอปืนพกขอบเขียวนี่แหละ คือกูมีแล้ว ไม่เอาแล้ว อยากเจอกระบอกอื่น สรุปตรงนี้ไม่มีอะไรครับโอเค ก็มาเอาปืนนะกับ Easter egg น้องวิลสัน ในฉบับลูกบอล ลึกลับสมคำล่ำลือเลย มาไม่เจออะไรเลยไปดีกว่า เราจะเดินทางต่อตรงนี้มันเหมือนมีจุดให้ถ่ายรูปด้วยเนี่ย ไม่ครับกูไม่ใช่ศิลปินตอนนี้ กูเป็นนักเอาชีวิตรอด นู่นไงฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น บ้านเรือนเยอะเลยแต่ว่า เราจะไม่แวะก่อนนะครับผมจะไปหาบังเกอร์ก่อนครับหรือว่า safe zone ก่อนจุด safe zone เราจะได้ตายอย่างสบายใจ <laughs> แล้วก็อีกอย่างจะได้มีจักรยานปั่นด้วยปั่นด้วยเสียงแหบมาแล้ว ไฟตกเหรอไม่ได้แดกกูหรอกเมื่อตะกี้เนี่ยไฟตกครับแม่เกือบไปแล้วดีที่มีเครื่องปั่นเอ้ยแป๊บนึง ด้านหน้าด้านหน้า ใคร ใครรู้ตัว รู้มาอีกแล้วเหรอเรา ไม่ระเบิดด้วย นู่นนู่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้ย ยิงแม่นจังวะเฮ้ย มึงหุ่นยนต์ก็เหอะแถมแม่งมันมีวิชาพรางตัวด้วยนะ เหมือนรู้ว่าตัวเองโดนยิงเสร็จแล้วต้องพรางในพุ่มหญ้าเอ้ย หาเรื่องแท้ๆเลยกูอ้าระเบิด อ้าวอยู่ connect lost นั่นไง Steam มันบอกว่าเอ่อ รู้แล้วครับรู้แล้วเมื่อกี้ไฟตกไง ว้าย เออแม่งต้องเบิ้ลสาม โอ้ย ไม่เป็นไรยังมีผ้าอยู่เยอะอยู่ครับเพิ่งไปเจอเพิ่มมา โอเคนี่รูทอ๋อ เวลตอนนี้เนี่ยผมรออัพไอ้นั่นอยู่นะ ฮะ อ๋อหายไปแล้วอ๋อไม่ใช่มีสองตัวครับเออ มันเกิดเพิ่มอีกตัวล่ะ โหลายจังวะเนี่ย โอเคผมก็สลับเกม Generation Part นี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะเอาไว้ต่อ part หน้านะครับ